สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบักสะพานมือสองค่ะแอลค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเชิ้ตยีนเสื้อเชิ้ตยีนเดนิม
เป็นเชิ้ตค่ะลูกค้าค่ะ
เชิ้ตยีนเดนิมบาง
จ้ะ
ผู้ชายนะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมนะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นงานอเมริกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา 4,500 บาทนะน้ำหนักนะคะลูกค้าจะ25 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจะ 60-70 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋า64
จ้ะ
บาทค่ะ
ประมาณการลูกค้าค่ะ
ประมาณการเชิ้ตยีนเดนิมบาง
เปิดมาก็ดีกรีเลยค่ะพี่แอลค่ะ
เปิดมาตัวแรกของพี่เป็น Uniqlo
หนูก็ตัวที่สองก็เป็น Uniqlo ค่ะพี่แอลค่ะ
คุณพี่จ๋าต้องแจ้งก่อนนะ อันนี้คือเอาไป
ค่ะ
test เอาไปลอง เอาไป sample เอาไปใส่เอง
จ้ะ
ซื้อไปหารกันใช้งานได้เลย 25 กิโลค่ะคุณพี่จ๋า โอ้ยคุ้มแท้
สวยๆกระดุมมุกด้วย
4,500 บาท
เท่าไหร่นะคะพี่แอล
4,500 บา
ป้าคุ้มจัง
ท ป้า งานผู้ชายก็จริงนะพี่ก็จะเป็นผู้ชายได้แล้วนะ
จ้า อ้าวเราก็ผู้ชายท่านหนึ่งเหมือนกันผู้ชายท่านหนึ่งนะคะ
ตัวไซส์เราก็จะผู้ชายแล้วนะ
ใช่ถูกต้องค่ะพี่แอล
คุณพี่คะสีเข้ม สียีนฟอก สียีนสนิมกระดุมมุกไม่กระดุมมุกค่ะมาหมดเลย
ค่ะ จ้ะ
คุณพี่คะซื้อไปใส่เองจะกระสอบได้เนาะ
อุ้ยสวยเนาะพี่แอล
เป็นงานรวม ข้อดีของงานรวมค่ะคุณพี่ค่ะ
โอ้
ได้ทั้งแบรนด์รวม
ถูกต้องค่ะ
ได้ทั้งไซส์รวมตัวนี้เป็นของ Uniqlo นะคะ
หนูไปอัมเบอร์แล้วเมื่อกี้
ป้า สีเนี่ย
สวยมาก
สีเข้มมากค่ะดูค่ะป๊อ
สวย เอาทำไมของเจ้าของเข้มจังเลย
ดโอ้โหแล้วก็ Uniqlo ด้วยนะ
กำลัง ของเรา GU ลูกค้าค่ะ GU ยังไม่พอกระดุมมุก
กระดุม
กระดุมมุกก็มาลูกค้าจากกระดุมมุกนะคะโอ้เพื่ออะไร
โปโรค่ะลูกค้าจากคนขี่ม้าตีกอล์ฟมาแล้วกับแบรนด์ของเราสวัสดีลูกค้าค่ะท่านค่ะคุณพี่จ๋าเข้ามาแล้ว
ค่ะ ป๊า บ
CF ได้เลยนะ
อุ๊ย
สำหรับเสื้อเชิ้ตยีนเดนิมบางๆค่ะคุณพี่ค่ะบางมากนะ
ค่ะ
บางบาง
ซาร่าพี่เอ๋ว
เป็นอะไรนะคะ
ป้าหนูหยิบมาทุกตัว
อุ้ย banana จ้า
แบนหมดเลย
พี่หยิบมา4 ตัว
ค่ะ
ตัวแรกเป็น Uniqlo
ค่ะ
ตัว2 Uniqlo
ค่ะ
ตัว3โปโลตัว 4 banana banana ค่ะคุณพี่คะ6ท่านณตอนนี้ค่ะคุณพี่คะสนใจ CF ได้เลย
เออ บานาน่า หนู จะไล่ยังไงจะครบ
CF ได้เลยค่ะคุณพี่คะ
ค่ะ
CF ได้เลยค่ะในราคา
4,500 บา
4,500 บาทจ้า
ทลูกค้าจ๋า
ป้า ดคุ้มแท้อุ้ยตัวที่ 5เป็น
สุดคุ้มบานาน่า
Uniqlo ค่ะลูกค้าสา
บ่ได้ฟังกัน
Uniqlo
บ่ได้ฟังกันลูกค้าจ้า
Uniqlo ค่ะคุณพี่ค่ะเอ้า
บานาน่า
Uniqlo คือหลายแท้
อู้บานาน่า
ป้าคือไปพยาไม้ใส่เดี๋ยวบอนอ
โอ้ยเดี๋ยวก็มาค่ะเดี๋ยวพ่ออย่าหมายบอกว่าเอาลูกเอา
อุ้ยแชฟค่ะแช
ค่ะ
ฟแชฟค่ะ ตัวนี้เป็นของแชฟค่ะคุณพี่จ๋าป้าเอาขึ้นเบียนเท่
บานาน่าอีกแล้วอ๋อไม่ใช่แบรนด์ล้วนเหรอคะพี่เอ๋ว
ป้า ทำไมแบรนด์ล้วนบ่ค่ะ
บ่แม่นแบรนด์ล้วนที่นี
แต่ว่าไม่ใช่แบรนด์ล้วนนะ
่
เป็นเชิ้ตยีนเดนิมแต่ถ้าลูกค้าชอบกระสอบนี้
เดี๋ยวลูกค้าเข้าใจว่าแบรนด์ล้วน
CF ด่วนค่ะคุณพี่คะมีแบรนด์ค่ะ
จ้ะ ค่ะโอ้โห Uniqlo
มีแบรนด์จ้า มีแบรนด์
GU Dickies Chaps
มีแบรนด์ มีแบรนด์
Polo
มีแบรนด์ American
Banana
Eagle
Zara
อุ้ยทำไมลูกค้าแบรนด์เยอะจัง
ไม่ทำไมพี่เอ๋วไม่ฟังหนูเลยอ่ะพี่เอ๋ว
อันนี้เป็นกระดุมมุกด้วยนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นของ American Eagle แล้วก็กระดุมมุกด้วย คุณพี่ค่ะอุ้ยทำไมแบรนด์เยอะจัง
เบียนไม่พอกระดุมมุก
แบรนด์ไม่พัก แบรนด์ไม่พักอาจจะไม่มีแบรนด์บ้าง
อุ้ย Wrangler พี่เอ๋วค่ะ
อุ้ย Wrangler อีกแล้
Wrangler อันนี้ขอลองใส่ได้ไหมอ่ะ
ว ได้
ใส่เป็นเสื้อคลุมอ่ะลูกค้าค่ะสวยมากเลย
ได้ค่ะแต่ว่าบางท่านนะ คุณผู้หญิงบางท่านใส่ได้ แล้วแต่สะดวกแล้วแต่อยากใส่กับคุณพี่จ๋าแต่ว่าเป็นเชิ้ตยีนเดรนิมบางเป็น
ถูกต้องค่ะ จ้ะ
ส่วนมากจะเน้นเป็นงานแขนยาวนะคะ แต่ว่าอาจจะมีเป็นแขนสั้นค่ะมาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยไปต่อค่ะ Uniqlo ริมแดงค่ะคุณพี่ค่ะ
อะไรนะคะ
Uniqlo ริมแดง
ริมแดงก็มา
Uniqlo นะลูกค้าจ๋าเป็นด้ายแดงนะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของ
ค่ะ
Uniqlo สวัสดีลูกค้า15ท่านนะตอนนี้ค่ะคุณพี่จ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะลูกค้าจ๋าแบรนด์เยอะมากไล่แบรนด์อีกสักครั้ง
ค่ะ โอ้ Dickies ค่ะ
ไล่แบรนด์อีกสักที
Wrangler ค่ะ
ไล่แบรนด์อีกสักทอย
Uniqlo ค่ะ
ไล่แบรนด์อีกสักนิด
GU ค่ะ
ไล่แบรนด์อีกสักน้อย
Ralph Lauren ค่ะ
ไล่แบรนด์อีกสักที
Banana ค่ะ
ไล่แบรนด์อีกสักรอบ
Zara ค่ะ
ไล่แบรนด์อีกสักที
Chaps ค่ะ
ไล่แบรนด์ต่อ
Abercrombie ค่ะ
ไล่แบรนด์ค่ะ
เปิดหาแป๊บนึง
คุณพี่ค่ะ
เปิดหาแป๊บนึง
อาตากล้องตากล้องนะลูกค้าจ๋าตากล้องของเรา
ได้ไหม
สียีนเข้มสียีนฟอก
ได้ไหม
สียีนสนิม
เซอร์แบบนี้ได้ไหม
ฟังราคาไม่ผิดนะคุณพี่จ๋า
เท่าไหร่คะพี่เอ๋
4,500 บาท อ๋อ
4,500ลูกค้า
ใส่คุ้มก็ได้
ได้ไหม
ดูไซส์เรา
อุ้ยสวย
ดูไซส์เรา เกือบว่าได้
เราเลือกแต่ไซส์ผู้ชายแล้วค่ะพี่เอ๋
เกือบว่าได้ เกือบไม่ได้ความชอบไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นสียีนฟอก
เราจะชอบแบบนี้
อันนี้เป็นสียีนเข้ม
เราจะชอบแบบนี้จะใส่แบบนี้
คุณพี่ค่ะ อะไรแบรนด์อีกสักครั้ง
โอ้ ย GU ค่ะ
ไล่แบรนด์อีกสักที
Uniqlo ค่ะ
ไล่แบรนด์อีกสักรอ
Wrangler ค่ะ
บไล่แบรนด์เถอะค่ะ
Dickies ค่ะ
ไล่แบรนด์จ้า
Banana ค่ะ
ไล่แบรนด์จ้ะ
Zara ค่ะ Ralph Lauren ค่ะ
ไล่แบรนด์จ้ะ ไล่แบรนด์ค่ะ
Chaps ค่ะ
ไล่แบรนด์
Abercrombie ค่ะ
ไล่แบรนด์
โอ้พอแล้วนะพี่อ๋อ
แบรนด์เยอะมากคุณพี่ค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านอีกรอบค่ะ
เหนื่อยใจ เหนื่อยใจ
คุณพี่ค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะลูกค้าจ๋าป้าพี่ก็ได้หลายตัวอยู่นะ
จ้ะ เยอะมา
พี่ก็ได้เยอะอยู่นะเอา
ก พี่อ๋อ
ขอตัวใหญ่ๆได้ไหมคะกล้วย
ไซส์เราเลยไซส์เราเลยลูกค้าค่ะไม่เฉพาะผู้ชายนะลูกค้าค่ะสาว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 ไซส์อวบขึ้นไปก็ได้สาวสาวไซส์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
L นะคะใส่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะคุณพี่ค่ะอาแบรนด์ใจเยอะๆนิดนึง
ถูกต้องค่ะบอลอะไรเหรอดิ
แต่ว่าเป็นกระสอบใหม่เราไม่แน่ใจว่าจะกี่ตัวหรือว่ายังไงนะคุณพี่คะแต่บอกได้คำเดียว
ค่ะ จ้า
CF ได้เลยค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ราคา
4,500 บาทลูกค้าจ๋าคุ้มมา
500 บาทนะคุณพี่ค่ะป้า ด กระดุมมูกระหลายแบรนด์ก็เยอะ
ก เบนกันอุ้ย Gap
แก๊ปอยู่แล้วเหรอคะ
Gap ค่ะ
สวยมากค่ะ
Gap ค่ะลูกค้าค่ะ
สีก็ได้ ทรงก็ดีนะคะอุ้ยเอา Forever 21ค่ะลูกค้าจ้า
ใช่ค่ะ ป้า Forever
Forever 21 นะลูกค้าจ๋าแบรนด์หลายหลาย
เยอะเยอะเยอะลูกค้าค่ะ
แบรนด์เยอะมากคุณพี่ขาแบรนด์เยอะมากนะลูกค้าจ๋าสนใจถุงนี้หรือว่ากระสอบนี้
จ้ะ
CF ได้เลยจ้ะคุณพี่ขาแบรนด์เยอะมาก
ถูกต้องค่ะป้า
แบรนด์เยอะจริง
ดคุ้ม คุ้มลูกค้าจ๋า
ต้นทุนนะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะ
เท่าไหร่นะคะพี่แอล
ลูกค้าจ๋า
64 บาท
ประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า64 บาทนะคะ
ใช่ค่ะใช่แล้วลูกค้าค่ะคุ้มมากแล้วเนื้อผ้ายีนด้วย
ใช่ค่ะ
แบรนด์ดีแบรนด์ดังขนาดนี้ลูกค้าค่ะกระดุมมุกงานเกรด
จริงค่ะ
A ขนาดนี้ต้นทุน64 บาทลูกค้าสุดคุ้มมากนะคะ
ใช่ค่ะคุ้มมาก คุ้มจริงสนใจ CF ด่วนค่ะคุณพี่คะสนใจ CF ด่วนๆได้เลยนะคะลูกค้าจะไปต่อที่แบรนด์แก๊ปค่ะ
จ้ะ ป๊าดมาอีกแล้วแก๊ปมาอีกแล้
แก๊ปนะลูกค้าจ๋าแก๊ปรุ่น
ว
1969 ค่ะลูกค้าจ๋าแก๊ปนะไซส์ตัวนี้เป็นไซส์
ค่ะ
XL นะแก๊ปตัวนี้เป็นของไซส์
ค่ะ
XL นะลูกค้าจ๋าสวยเลยอ่ะคุณผู้ชายใส่ได้
เลิศอ่ะ
คุณผู้หญิงอยากใส่แล้วแต่สะดวกแล้วแต่อยากใส่นะลูกค้าจ๋าสามารถใส่ด้วยกันได้นะคะ
ใส่ได้เหมือนกัน ใช่ค่ะ อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะลูกค้าค่ะ
คุ้มเนาะ
ป้าคุ้มเลยพี่แอล
คุ้มมากแบรนด์ก็เยอะค่ะแบรนด์ก็เยอะอันไหนที่เป็นแบรนด์ค่ะลูกค้าจ๋าสามารถคัดแยกทำราคาได้
ถูกต้องค่ะ
นะลูกค้าจ๋าเอาไปรีดดีๆรีดเรียบๆค่ะลูกค้าจ๋าขายตัว 300-400 ยังได้เอาไปต่อที่แก๊ปจ้า
โอ้พี่เอาแบรนด์อีกแล้วเหรอคะ
แบรนด์อีกแล้วค่ะคุณพี่ค่ะแบรนด์เยอะมากขออนุญาตไล่แบรนด์นิดนึง Uniqlo
โอ้ค่ะ
Banana
ค่ะ
Forever
ค่ะ
Polo
จ้ะ
แก๊ป
Gap ค่ะ อะไรอีกนะคะ
GU ค่ะ
อะไรอีกคะ
ซาร่าค่ะ
อะไรอีกจ๊ะ
Wrangler ค่ะ
อะไรอีกคะ
Dickies ค่ะ
อะไรอีกจ๊ะ
Chaps ค่ะ
อะไรอีกจ๊ะ
Abercrombie ค่ะ
อะไรอีกจ๊ะ
จบ
อเมริกันค่ะ
อเมริกันนะเห็นไหมจำช่วยกันอันละแบรนด์สองแบรนด์
รอบหน้าตากล้องกระชดมาให้แน่สิเดี๋ยวอะไรสิ
ว่าแบรนด์มีอะไรบ้างอุ้ยกระเป๋าแชร์คุณพี่คะเป็นกระเป๋ากระดุม2
อุ้ยสว ย
เม็ดแบบนี้มีมานะคะลูกค้าจ๋าป้าอันนี้เป็นมุกนะตัวนี้เป็นมุกมุกบ้างไม่มุกบ้างไม่ได้เน้นมุกค่ะลูกค้าจ๋าไม่ได้เน้นแบรนด์แต่ว่ากระสอบนี้แบรนด์เยอะมากแบรนด์เยอะมากค่ะคุณพี่ค่ะ
ค่ะ กระดุมมุ ค่ะ เน้นหา คุ้มอ่ะลูกค้าค่ะ
สนใจ CF ได้เลยนะอุ้
ถูกต้อง
ย เอ็กเวน
อีกแล้วเหรอคะ
เอ็กเวนเอ็กเวนคุณพี่ค่ะเอ็กวินไม่น่าเชื่อเอ็กวินต้นทุน64
อีกแล้วเหรอคะ
บาท
โอ้ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มโอ้โห
แบรนด์เยอะมาก แบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์บ้านเรารู้จักด้วยอุ้ยไปต่อที่
มาครบเลยพี่แอล
Uniqlo นะลูกค้าจ๋า Uniqlo ริมแดง
อีกแล้วเหรอคะพี่แอลค่ะ อ่ะ ริมมาเลยหนูก็ Uniqlo
<laughs> หยอกหยอกค่ะลูกค้าจ๋า
หนูตัวใหญ่กว่า
หยอกหยอก Uniqlo
Uniqlo ใหญ่กว่าค่ะพี่แอลค่ะหนูชนะ
นะคะ Uniqlo นะลูกค้าจ๋าลูกค้าริมแดงมีด้วยเหรอเดี๋ยวค่ะว่าริมแดง
มีครบหมดค่ะที่บริษัทนี้มีครบหมดค่ะลูกค้าค่ะ
มีมาหมดนะลูกค้าจ๋าคุ้มอะไรอีกจ๊ะ
อ่ะริมอีก Uniqlo ริม Uniqlo ริมค่ะพี่แอลค่ะ
อ่านข้อริมแดงอีกแล้ว
อ้าว Uniqlo สวยๆ
อันนี้สุดท้ายและท้ายสุด
สุดอุ้ยแถม แถม
ไปแล้วลูกค้าจ๋าอันนี้ก็เป็นเดนิมนะแต่ว่าของเขาอาจจะเป็นแบบว่าโทนสีที่
ค่ะ
มีลวดลายนะคะ
ถูกต้องค่ะถอดให้ลูกค้าก่อนถอดให้ลูกค้าก่อน
ขออนุญาตทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดเสื้อเชิ้ตยีนเดนิมบางผู้ชายนะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมนะคะเป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัค ราคา 4,500 บาทค่ะ น้ำหนัก 25 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการ 60-70 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋า64 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG โทรเข้ามาสอบถาม หรือจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ มักเราเปิดทุกวัน9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ ฝากติดตามไว้อีก 2 ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ